สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูอาการของวัวติดสัตว์นะครับ นี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ มี ตัวผู้ตัวเล็กนะครับก็ขึ้นอยู่นะครับ ตัวนี้ผสม รอบที่แล้วนะครับอันนี้ก็ได้ รอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ติดนะครับ อาการเป็นสัตว์รอบที่แล้วนะครับก็ ไม่มีอาการนะครับ ก็มีแต่เมือกไหลออกเฉยๆนะครับ แต่รอบนี้ก็เป็นอาการเป็นสัตว์ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับรอบที่แล้วก็ไปผสมมาพร้อมตัวนี้นะครับ ที่เอาไปผสมวันเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็น่าจะติดแล้วนะครับ มาดูอาการของวัวตัวนี้ต่อนะครับ อันนี้ตอนเย็นก็กินหญ้าปกตินะครับ พอ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ก็เริ่ม ปีนกันแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟหน่อยนะครับ อันนี้ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำเมือกไม่มีนะครับ ตัวนี้มันชนนะครับก็เลยต้องผูกเชือกไว้ตัวเดียวนะครับถ้า ไม่อย่างนั้นมันชนตัวอื่นนะครับ คอยดูนะครับ ตัวเล็กนี่ก็น่าจะประมาณหกเดือนได้แล้วนะครับ เออถ่าย อาการวัวเป็นสัตว์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เชือกเริ่มพันกันแล้วนะครับ นี่นะครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำเมือกตัวนี้ไม่ออกนะครับ โอ้ก็ดูนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ตัวผู้ เป็นลูกเล็กนะครับ ขึ้นก็ได้แต่ขึ้นเล่นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ